สวัสดีครับ โยอีสานเซาะกราววันนี้มาดักกุ้งครับ ดักกุ้งที่บ่อทรายครับ เนี่ยบ่อทรายหมายนี้ครับ บ่อทรายหมายเก่าครับ วันนี้มา เอาเหยื่อมาดักก็ เอาข้าวคลุกกะปิครับ ขออนุญาตเปิดแมสครับ ข้าวคลุกกะปิ นะครับ ข้าวคลุกกะปิกับ อาหารปลาดุก แล้วก็เพิ่มด้วยปลาแห้งครับที่มันติดคอนโดมา ติดกับกับดักมา สามสูตรเลยวันนี้ ข้าวคลุกกะปิอาหารปลาดุก เม็ดใหญ่กับปลาแห้ง เราจะดักดูบ่อทรายเนี่ยจะมาอีกไหม ที่แรกก็ว่าจะมาดัก ปลาซิวก็ไม่ได้มาดักครับ มาค่ำเกินไปครับนี่ก็ ห้าโมง ครึ่งแล้วครับ มาดักดูตรงนี้ว่าจะมาไหมไปตามเลยครับ บรรยากาศตอนเย็น ห้าโมงครึ่งแล้ว ข้าวคลุกกะปิเนี่ย กับปลาแห้ง เดี๋ยวจะดักให้ดูแค่สองหลังพอครับ เพราะว่าหญ้ามันรก ไม่ได้กระเป๋าสะพายมา เนี่ย ปลาแห้งที่ดักปูมาติด กับดักมาก็เอามาดักด้วย หลังแรกตรงนี้ อ่ะตัวดื้ออย่าตัดถุงจะมันจะเจ้า ต่อ แบบพุ่ง มันมันครับ หนักลึก ลงไปอีกหน่อยเออแค่นี้แล้วเนาะ เฉลี่ ไปหลังต่อไปครับ นานๆมาดักทีน่าจะ ได้เนาะ มันลอย หญ้ามัน ดันขึ้น นี่ มา ติดตามกันพรุ่งนี้เช้าครับ นี่จะดักไปทางนี้ครับ หมายเดิม เดินห้าหลังอีกสวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้า ตีห้า สิบ นาที อันนี้มาเช้าแต่เช้าเลยครับมาไกล บ่อทรายครับ ดักกุ้ง ที่ดักมาเจ็ดหลังเมื่อวาน ดักด้วยเหยื่อ ข้าวคลุกกะปิกับ อาหารปลาดุกใหญ่ ผสมด้วย ใส่ด้วย หัวปลาแห้งครับ หัวปลาเด็ดเดียว ใส่ไปด้วย ไปติดตามเลยครับ ลืมกระเป๋าลงมา ลืมกระเป๋ามา ใส่อะไรนะ ไปตามเลย ครับ หมายเดิมครับรกมากครับเนี่ย ก็ลืมอะไรกุญแจเอาอย่าง มาไม่มา หมายเก่า บ่อทรายที่หมายเก่า มาไหมเมื่อวาน ดักไปก็เจอที่ดักกุ้ง ของคนอื่น เขาดักด้วยครับ เนี่ยฝั่งนี้ครับ ก็ดัก เอาไปดักเจอ ไม่ใช่เขาเอา ของเราไว้ด้วยเหรอ เราดักตรงนี้ เขาดักตรงนั้นครับ แล้วก็ดักไปฝั่งนี้ เนี่ยหลังแรกตรงนี้ครับ ก็อื้อตรงนี้ก็ตก มาหลุด ตะกุ้ง มาเนอะ เมื่อวานเดินเหยียบไม้ทะลุขาเลยเนี่ย โอ้ ทะลุรองเท้าไม่ทะลุรองเท้าแล้ว เสียบ ฝ่าเท้าเลย ลุ้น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 ได้ไหม อุ๊บรั่วด้วยคอนโดเนี่ย โอ้ได้แต่หอยกุ้งครับกุ้งกับหอยนุ่น เยอะเลยอ่ากุ้งกับหอย รั่วด้วย หลังนี้รั่ว ยังไม่ได้เย็บครับ ทะลุก้น นี่เยอะไหม มันเต้นนะกุ้งเต้น หลังแรกมาแล้วไปหลังต่อไปครับ หลังที่สอง ลุ้นลุ้นใส่ลึกเมื่อวานว่าจะใส่ตื้นๆเนี่ย ใส่ใหม่โยนนู่น ลึกเลย ไหนกุ้งอ่ะ อือนี่กุ้งอีกแล้วครับ กุ้งกุ้งนี่ เยอะไหมกุ้ง เนี่ยเก็บกู้ไปทางนี้ครับรกมากเนี่ย ไม่สะดวกในการถือกล้องครับ กู้ให้ดูแค่สองหลังพอครับเนี่ย นานนาน สองหลังพอ นี่ก็กุ้งเยอะเลยเนี่ย โอ้เด็ดเด็ดจริงๆเนี่ย ไป ติดตามกันที่บ้านครับ เก็บกู้ให้ดู เก็บกู้แล้วไปเทให้ดูครับ อ้าวถึงบ้านแล้วครับ เยอะแล้วครับ ทำแล้ว นานครับ โอ้เพิ่งถึงบ้านเนี่ย เห็นไหมครับ อืม มันออกนะ มันรั่วคอนโดมันรั่วครับ เก็บนะ นี่เทให้ดูครับ นี่ไง ขออนุญาตเปิดแมสครับ <laughs> นี่ เดี๋ยวไหมครับ โคตรมันเลยวันนี้ เหยื่อสามสูตร มารวมกัน แล้วจะเกิดขึ้นอย่างนี้แหละครับ นานๆมาดักทีครับ มันต้องเป็นอย่างนี้เหรอครับเนี่ย มันต้องเป็นอย่างนี้ เด็ดเด็ด ชอบไหมครับถ้าชอบกดไลค์ นะครับเหยื่อยังอยู่ครับ กินเกือบหมด เนี่ย หัวปลาแดดเดียว แล้วก็ข้าวคลุกกะปิ ข้าวคลุกกะปิ แล้วก็ ผสมอาหารปลาดุกด้วยครับ ปลาดุกเม็ดใหญ่ สามสูตรมารวมกันมันจะเกิดเป็นแบบนี้ครับ สามสูตรมารวมกัน อนุญาตเทกันครับ ไหนก็ได้ เออ ขาก็ปวดครับ ฝ่าเท้าไปเหยียบเอาไม้ บาดขาเมื่อวานบาดอันนี้ บาดฝ่าเท้า แสบ ไม่ได้ใส่บูทใส่รองเท้าไม้เสียบทะลุ รองเท้าเลย เหยื่อยังอยู่ครับ ไม้เสียบทะลุรองเท้าไปเสียบฝ่าเท้าปวดเลย สองหลังแล้วโอ้ เป็นหลังที่สาม หลังที่สาม เยอะเหมือนกันครับเนี่ย หลังที่สาม ถ้าได้ทุกหลังแบบนี้ก็โอ้ คงจะดีเนาะ เดี๋ยวติดตามต่อไปครับเดี๋ยวเทให้ดูอีก แน่แน่ดูมันออกเลย โคตรเลยโคตรเนี่ยใช้คำว่าโคตรมันเลยครับ เหยื่อสามสูตรมารวมกัน นี่ เหยื่อยังอยู่ครับหัวปลาเด็ดเดียว ยังอยู่ เอาไว้ดักต่ออีก ดักทีไรก็ไม่หมดหรอกเนี่ย เหยื่อดักหัวปลาเด็ดเดียวเนี่ย มาดักปู ก็เหลือเอามาดัก หลังนี้ได้น้อย เพราะว่ามันมีรอยรั่วนะรูรั่ว วันนี้ไปแต่เช้าเลยไปไกลด้วย ดักไปเจอคนอื่นเขาดักด้วยครับดัก เจอกับดักคนอื่นเขา เดี๋ยวยังอยู่ เด็ดจริงๆ เนี่ย เหยื่อยังอยู่ ข้าวปิด นี่อีก ปลาด้วยปลาคาบของ เขาเรียกว่าปลาอะไรครับ วันนี้ได้ไม่เยอะครับ นี่ ซิป ถ้าได้เยอะต้องเปิดซิปอย่างนี้นะครับ เปิดซิปเทออกง่าย ที่ดักก็เริ่มจะผุพังแล้ว เยอะนะครับเนี่ย นี่หอบให้ดู <laughs> ครับชอบไหมครับถ้าชอบก็กดติดตามด้วยนะครับ ภารกิจวันนี้ก็ ถือว่าสำเร็จครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้สำเร็จนะครับสวัสดีครับ ขอฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อแจ้งเตือนรับชมคลิปต่อไป เรา ไป เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ มันหมานครับโคตรหมานเลยวันนี้ เยอะไหมครับเนี่ย เกือบถึงสองกิโลแล้วมั้งเนี่ย สองสองโลสามโลแล้วมั้งเนี่ยเยอะมากครับ ฝ่ามือเลย มีแต่ไซส์ใหญ่ๆครับ ถ้าทำกุ้งเต้นทำไม่ได้หรอกครับเนี่ยชิ้นใหญ่ตัวใหญ่เกินไป กัดไปก็ดูดออกจากปากเลยเนี่ย กุ้งฝอย ตัวอ้วนด้วยครับเนี่ย มันหมานครับ สวัสดีครับ ติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ ติดตามคลิปดักกุ้ง ทุกคลิปเลยครับสวัสดีครับ มันหมานครับ เหยื่อก็ยังอยู่ครับเนี่ย ข้าวคลุกปิ สมอาหารปลาดุก แล้วก็ หัวปลาเด็ดเดียว